สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันในความรู้รอบตัว 101 นะคะ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องอาหารสุดฮิตที่หลายคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพกันค่ะ ทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่าการกินไข่เยอะๆ จะทำให้คอเลสเตอรอลสูง เป็นเรื่องจริงค่ะ ที่ไข่แดงมีคอเลสเตอรอลสูง แต่ที่หลายคนไม่รู้ก็คือคอเลสเตอรอลในอาหารที่เรากินเข้าไป ไม่ได้ส่งผลโดยตรงต่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือดของเราเสมอไปนะคะ ร่างกายของเรามีระบบควบคุมคอเลสเตอรอลที่ยอดเยี่ยมค่ะ เมื่อเรากินคอเลสเตอรอลจากอาหารเข้าไป ร่างกายก็จะผลิตคอเลสเตอรอลเองน้อยลง เพื่อรักษาสมดุลค่ะ ดังนั้นการกินไข่ในปริมาณที่เหมาะสม จึงไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างที่คิดค่ะ แต่ปัจจัยที่สำคัญกว่า คืออาหารประเภทอื่นๆ เช่น ไขมันทรานส์ หรือไขมันอิ่มตัวต่างหากค่ะ ที่จะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้นได้จริงๆ สรุปแล้ว ไข่แดงมีคอเลสเตอรอลแต่ก็ยังดีกว่าไข่ที่เราได้ตอนปี 3 นะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย